สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์อีโมจิคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ KMM ของเรานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วจะเจอช่อง 4 ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับออเดอร์ทั้งหมดของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ อันนี้จะเป็นอีโมจินะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้เลยนะครับ ถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ บริการแนะนำนะครับ ให้คลิกได้เลยนะครับ ปริมาณ บริการนะครับ ก็ ให้ทุกคนกดได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกอีโมจิที่ต้องการได้เลยนะครับ ว่าต้องการอีโมจิอันไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นหัวใจให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ได้เลยนะครับ วิธีการนะครับให้ไปที่เฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ50นะครับ50เดี๋ยววันนี้ผมก็จะลอง50ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับ กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเว็บของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ แล้วก็บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการ นะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ขึ้นจนครบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะ ปั้มไลค์อีโมจิคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห